ครับ เดี๋ยวครับ ต่อจิ๊กซอว์ก่อน จิ๊กซอว์จ๋า โอเคครับผม คุณแม่ กล้วยไม่ได้เอามาครับ มีแต่มันแก้วกับแตงโมแล้วก็หญ้าครับผม มีแต่แตงโมกับมันแก้วครับ กล้วยอยู่ร้านครับคุณแม่ กล้วยยังดิบอยู่ครับ หรือว่ามีตัวงอมๆ หรือบ่ มีแต่มันแก้ว กล้วยยังไม่ได้เอาติดรถมาครับ น้องพรกินมันแก้วไหมเนาะ กินครับผม กินครับ คุณแม่จิรภากินครับผม เอาให้ถุงหนึ่งจ้ะ ตาตีจัดไป ขอบคุณนะครับผม นี่เปิดริมๆ นะ เปิดริมๆ เออ เอาให้ถุงหนึ่งครับผม หวัดดีก่อน เร็ว
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณคุณแม่จิรภาครับผม เพิ่มเติมมันแก้วหนึ่งถุงนะครับ ให้น้องพรนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ดีมากดีครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ คุณแม่จิรภาครับผม มือโยนคนใหม่ครับผม มือโยนคนใหม่ครับผม ก็บิ๊กบอสของเราเองครับ ปองแปงครับผม วันนี้ บอกมือโยนกำลังฝึกวิทยายุทธครับผมต้องไปโยนโบลิ่งก่อนไหม <laughs> โยนไปต้องก่อน ขอบคุณนะครับคุณแม่จิรภาครับผม จำผมได้ไหมใครเอ่ย <laughs> จำผมได้ไหมใครเอ่ยเนาะ ขอบคุณนะครับผม โยนที่ขึ้นครับผม พี่ผู้หญิงไปไหนครับอ๋อแม่ปอปอเลยครับแม่ปอปออยู่ร้านครับผม วันนี้มากับ พี่ตีครับพี่ตีครับวันนี้
คุณแม่ฟ้าลุงครับถ้าอีกถุงหนึ่งน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับเราอีกถุงไหมครับ
<laughs> มากับพี่ตีปองแปงครับผมวันนี้ออกงานเองเลยนะ
คุณแม่อีกถุงหนึ่งเนาะจะได้ลองฝึกด้วย
ขอบคุณนะครับผมคุณแม่จิรภาครับผม พี่ผู้หญิงไปไหนเหรอพี่ผู้หญิงอยู่ร้านครับผม อยู่ช่องหลังเนาะอันนี้ช่องสำรองครับผม สวัสดีครับแม่โอ้หน้าสวย <laughs> อะไรครับคุณแม่
แม่อีกถุง
เหมือนกับเรน่าชงเข้าจนได้ <laughs> เหมือนกับเรน่าชงเลยครับผม อะไรเนาะนี่ผมอ่านตกภาษาไทยอีกแล้ว ใช่เก่งๆ <laughs> ไม่ออกงานเลยครับผม ไม่ ออกงานทุกวันนะครับผมวันนี้ก็อยู่ร้านบ้างออกเล่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ปอปอครับ ก็อยู่ร้านบ้างออกเล่บ้างครับผม อ๋อก็แบบได้ทุกอย่างครับทั้งอยู่ร้านทั้งออกเล่ครับผม สวัสดีนะครับผม มาดูน้องพรได้นะครับหุ่นยาวสวยๆเนาะ
เดี๋ยวซื้อข้าวให้เหรอ ฮะ เอา
อ่ะถุงหนึ่งถุงถ้าออกคนละทิศทางหักค่าตัวเองนะ
ไม่บ้านไหน
ได้เลยครับคุณแม่เอาหนึ่งถุงตี
บ้านพี่หนู อืม นะ
อีกหนึ่งถุงแม่ฟ้าลุงบอก
เดี๋ยวผมจะจัดให้เนียนๆเลยครับ
อ่ะถุงหนึ่งถ้าออกคนละทิศละทางหักค่าตัวเองนะ
ไม่ต้องพูดถึงค่าตัวครับยังไม่ได้เลยครับ
<laughs> จัดไปหนึ่งถุงครับ จากคุณแม่ฟ้าลุงครับผม
ครับขอบคุณคุณแม่พาลุงนะครับ
มาเดี๋ยวยังไม่เห็นเอาไหม ครับนี่
ครับ
นิ่มๆเด้อสติ ห้ามคนละทิศละทาง <coughs> ไหนตรงไหนนิ่มๆอ่ะ ดีค่าก่อนแล้ว ดีค่าก่อน โอ้ย <laughs> ไม่กระจายครับไม่กระจายครับตรงนี้พื้นนิ่มครับ ขอบคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งครับที่เพิ่มเติมมันเดียวหนึ่งถุงครับผมขอบคุณมากๆครับครับดูแม่ครับวันนี้ ดูแม่กระจัดกระจายครับผม ไม่คนละทิศละทางครับขอบคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งนะครับผมที่เพิ่มเติมมันแก้วหนึ่งถุงครับขอบคุณมากๆครับ นี่ตรงนี้ ถึง นั่นแหละ ผ่านไหมครับคุณแม่ ตั้งใจโยนมากครับผม <laughs> โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับผม
ขอบคุณคุณแม่พาลุงมากนะครับ
ตั้งใจโยนมากครับนี่ไม่กระจัดกระจายดู ไปในทิศทางเดียวกันครับแต่ห่างเป็นนิดก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับผม
ถือว่าอยู่ในกลุ่มเป็นกลุ่ม
ได้ดูเข้า 3-4 วันแล้วครับผม สวัสดีนะครับผม มาดูน้องพรได้ครับผม ดีค่าก่อน วิค่าปากอยู่ครับผม ดีค่าหน่อยเร็ว โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> เรียบร้อยเหมือนนางงามใช่ไหมครับ
ไปพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ปกติดูได้ ปกติดูได้ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรไม่รู้ครับ เต็มหน้าจอเลย แวะพูดคุยทักทายได้นะครับ หรือจะเมตตาน้องพรได้นะครับ พ่อกับแม่จะเมตตาเชือกไหนบ้านไหนทักมาได้นะครับ สวัสดีคุณแม่ชาลีด้วยนะครับ 18 มัด
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ชาลีมากๆนะครับ ไหนขอเตียแล้วทำไมเขาไม่
ฮะ ไหน
แม่ชาลี8 มัดใช่ไหม
18 มัดครับผม ขอบคุณนะครับคุณแม่
แป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับผม ครับแม่โอ หน้าสวยดูเรียบร้อยเหมือนนางงาม ปกติดูได้ <laughs> ดูได้ครับดูได้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณแม่ชาลีเนี่ยตังดอกนี้ เดี๋ยวไอ้มัดลำบ่เนาะฮะ ครับคุณแม่ ขอบคุณแม่ชาลีครับ คุณแม่ตาย่า พังน้องพรครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ คุณแม่ชาลีครับผม ตั้งไว้ตรงนี้แล้วนะครับคุณแม่ ขอบคุณมากๆ นะครับ คุณแม่ตาย่า น้องพร 8 มัดนะครับ คุณแม่ชาลีครับ ขอบคุณครับผม จะฮะ ต่อ เสียงลมพัดอยู่นะ ไปก็จะไป ปู่ทันใจ น้องมิว เดี๋ยวก่อน ปู่ทันใจ น้องมิว ร่มโพธิ์ ม่อนม่อน ประมาณนี้ครับ คร่าวๆ <laughs> ปู่ทันใจ น้องมิว ร่มโพธิ์ ม่อนม่อน ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านครับ ที่รับชมน้องพรกับพิมพาครับผม ขอบคุณคุณแม่ฟ้ารุ่ง ขอบคุณคุณแม่จิรภา ขอบคุณคุณแม่ชาลีครับผม แล้วก็เราก็จะไปต่อครับผม ไปหาปู่ทันใจครับผม ปู่ทันใจ พังมิว แล้วก็ร่มโพธิ์ แล้วก็ม่อนม่อนครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อครับ ขอปิดหน้าจอก่อนเลยครับผม